สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะพาไปหาปลากันนะครับ วันนี้ล่องเรือไปสองลำเลยครับ ระหว่างทางครับ พี่น้องเริ่มเห็นกันหลายแล้วครับ
ไหนปลา อุ้ย อุ้ย ไปแล้ว
โอ้โห รอบนี้ลากมาแทบไม่ไหวครับ อื้อหือ รอบนี้มาดูกัน
มาแล้ว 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 ว้าว ว้าว ว้าว
เป็นยังไง
โอ้โห อุ้ย กระโดด
อุ้ย กระโดดอีกแล้ว
ปุ๊บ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 
ลากมา
ปุ๊บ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 
โอ้โห รอบนี้ก็ไม่แพ้เหมือนกันครับ
โอ้โห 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 ปึ๊บ
มีรุ่นนี้ตายปะวะ ว่าบ่มองมาว่ะ
โอ้
พอ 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 มันมีอะไรยกไหม
ปุ๊บ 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 หามืด กลับแล้วนะจ๊ะ ถึงแล้ว โอ้ เป็นยังไง เจ็บเอวไหม
ดูว่าไปได้กับครึ่งลำเรือ
ดูว่าลำเรือเลยนะ
เรื่อยตึงเรื่อยดิ เรื่อยดิ
พี่จะไปด้านที่นี้
พี่ลงแก้เรือพี่ก่อนลูก
แก้เรือหาตูดหาเครื่องใส่ นี่เอาตัวไข่ตัก มันได้ตัวไข่เนาะ ผู้เดียวได้อีกก็สิหนุ่มเนาะ
ใหญ่
เราไม่เลือกไปอย่าง
ปิ้งเนาะ
เออ ไม่ใช่ไข่น่ะ เลือกออกเลย ไปย่างปิ้ง
ก็ใส่ปุ๋ยนี่ เอ๊ะ มาเต็มลำเรือเอง นี่ฝีมือคนยก กลับบ้านแล้วเด้อจ้า ค่ำแล้ว